เป็นพลังงานนิวเคลียร์ที่เป็นเรือตัดน้ำแข็งลำแรกของโลก ตัดน้ำแข็งได้ความหนาประมาณ สองถึงสาม เมตรเลยนะ เรืออยู่ได้ประมาณ สองร้อย สองร้อยสี่สิบสาม คน ที่เรือนี้ต้องใช้ลูกเรือเยอะแบบ สองร้อย กว่าคนนะ เพราะว่ามันยังไม่ใช่เป็นระบบคอมพิวเตอร์ มันเป็นแบบระบบใช้ manual หมดเลย ทุกตำแหน่งอ่ะจะมีสองคนนะ แบบกัปตันสองคนกุ๊กสองคน หรือว่าอะไรเงี้ยจะใช้สองคนหมดเลยเพื่อให้เรือมันแบบทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เรือเลนินกันนะครับ เข้ามาในเรือแล้วบันไดในเรือครับ ชันมาก นี่ห้องนอนลูกเรือหรือเปล่าเนี่ย มิเตอร์ ตู้นี้ก็คือเป็น original ตั้งแต่ตอนเริ่มทำเลยนะ การทำงาน อันนี้Murmansk ไปอ่าฮ่องกง นี่น่าเป็นห้องพยาบาล ห้องทำฟันก็นี่น่าเป็นห้องเอ็กซเรย์ผ่าตัดเนี่ย อืม
То есть она там никак не законсервирована, чтобы потом в случае чего расконсервировать.
น่าจะเป็น ห้อง นิวเคลียร์หรือเปล่า
Не заглушена, ее надо целиком менять.
เขาแต่ง ชุดกันอยู่
Если вот
เป็นห้องควบคุมนะตรงนี้
вот здесь двери открыты, это что у нас коробка, проходите, знакомиться.
ห้อง กัปตัน ดูห้องกัปตันมองเห็นบ้างตัวเนี้ย มันจะมีสามสามที่ครับ มีตรงนี้ตรงกลางแล้วก็ทางริมสุดตรงนู้นครับ เพราะว่าเนี่ยพอกัปตันเห็นอะไรก็จะควบคุมตรงนี้แหละ
Заранее маршруты, чтобы
เห็นเขียวเรือห้องเยอะมาก มีที่เก็บของเลยนะ
надводных объектов в условиях
อ๋อ เรดาร์มองไปเป็นเรดาร์เห็น